สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เปิดสมัยประชุมสภาอบจ.สมุทรปราการสมัยสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี 2568 พร้อมคำแถลงนโยบายของนายกอบจ.สมุทรปราการที่ห้องประชุมชั้น 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จัดให้มีการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการสมัยสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี 2568 โดยมีนายสมควรชูไสวประธานสภาอบจ.สมุทรปราการ เป็นผู้เปิดการประชุม พร้อมกล่าวแสดงความยินดีกับนายกอบจ.สมุทรปราการ โดยมีนายสุนทรปานแสงทอง นายกอบจ.สมุทรปราการ แถลงนโยบายต่อสภา พร้อมด้วยนายอัครวัฒน์อัศวเหมรองนายกอบจ.สมุทรปราการคนที่ 1 นายวรพรอัศวเหมรองนายกอบจ.สมุทรปราการคนที่ 2 และนายต่อศักดิ์อัศวเหมรองนายกอบจ.สมุทรปราการคนที่ 3 ตลอดจนคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการทั้ง 36 คนเข้าร่วมประชุม โดยนายสุนทรปานแสงทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้อ่านคำแถลงนโยบายต่อสภาในการจัดทำนโยบายดังกล่าวได้ผ่านกระบวนการศึกษาค้นคว้ารวบรวมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนของประชาชนหน่วยงานราชการภาคเอกชนนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญโดยคำนึงถึงสภาวะเศรษฐกิจสังคมและศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายแนวปฏิบัติของหน่วยราชการที่บังคับใช้เพื่อให้นโยบายมีความเป็นจริงสนองต่อความต้องการของพี่น้องชาวสมุทรปราการมากที่สุดทั้งนี้ได้ปรับนโยบายให้สอดคล้องตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติและยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวม 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจในทุกภาคส่วน 2. ด้านระบบสวัสดิการและคุณภาพชีวิตของประชาชน 3. ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคสาธารณูปการและการผังเมืองมิติแก้ปัญหาการจราจรจุดวิกฤตย่นเวลาเดินทาง 4. ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมิติป้องกันภัยธรรมชาติฟื้นสิ่งแวดล้อมและ 5. ด้านการพัฒนาการเมืองการบริหารและการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนตามหลักธรรมาภิบาล
ในระเบียบวาระที่ 5 นี้สมัยประชุมสามัญ
ท่าน ตามพระราชบัญญัติองค์กรปกครอง
รับการเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การ
ได้ชี้แจงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องให้ท่านสมาชิกได้รับทราบเป็น
วันนี้เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่า ในสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ทีมงานของผู้บริหารทุกคนเนี่ย ที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ทุกคนมีเขาเรียกว่ามีเจตจำนงอันเดียวกัน เพื่อต้องการที่จะมาสร้างสรรค์นะครับให้จังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ย ได้เดินทางไปในสิ่งที่ดีนะครับในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในทุกๆด้านนะครับ
รองนายกทั้ง3คนค่ะจะมีการ
ครับ
มอบหมายหรือว่าให้ดูแลงานด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะแต่ละคน
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คิดไปแล้ว นะครับ เพราะว่า ทาง เขาเรียกว่าอะไรพรบอบจ.นะครับองค์นายกเนี่ยไม่สามารถที่จะบริหารราชการได้เต็มที่ถ้ายังไม่ได้มีการแถลงนโยบายนะครับแต่เขาไม่ได้ห้ามในการแต่งตั้งใครที่จะเป็นรองนายกหรืออะไรต่างๆเขาไม่ได้แต่งตั้งแต่ว่าเรายังมอบงานให้เขาไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้แถลงนโยบายหลังจากวันนี้เดี๋ยวผมก็คงจะต้องมอบงาน ให้กับรองนายกทุกคนทั้ง3คนนะครับเพราะว่าในองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีกองทั้งหมดเนี่ย9กอง นะครับแล้วก็มีหน่วยงานอีกหนึ่งหน่วยงานก็คือหน่วยงานตรวจสอบภายใน นะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมอบงานว่าใครจะมีความ จะทำงานยังไงตรงไหนยังไงนะครับแล้วก็ผมมั่นใจในตัวเองว่า รองนายกที่ผมแต่งตั้งทั้ง3คน ผ่านประสบการณ์ด้านการเมืองท้องถิ่นมาทุกคน นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านขวัฒน์ไม่ว่าจะเป็นท่านวรพรหรือแม้แต่ท่านต่อศักดิ์ทุกคนก็ผ่านงานในเรื่องท้องถิ่นมาทั้งนั้น
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน